สวัสดีครับ แล้ววันนี้คุณอยู่กับเคน สำหรับประเด็นร้อนในช่วงนี้ แทบไม่อยากจะเชื่อจริงๆเลยครับว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคที่มีข่าวจริงนะครับ ที่ฟังแล้วเหมือนกำลังอ่านนิยายของไมเคิลไคลตันอยู่ยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ ข่าวนี้เพิ่งถูกตีพิมพ์ในวารสารวิทยาศาสตร์เข้าแล้วครับ เพราะในวันนี้เซลล์ของไดโนเสาร์ที่ถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีในฟอสซิล จะไม่ได้มีแค่ในเรื่องแต่งอีกแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา งานวิจัยนำทีมโดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยชานตง เทียนหยู ในประเทศจีน ได้ประสบความสำเร็จในการสกัดเซลล์กระดูกอ่อน จากซากดึกดำบรรพ์อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปี ของไดโนเสาร์เทอโรพอดมีขนนก ในกลุ่มโอวิแรปเทอโรซอร์ สกุล Caudipteryx ที่มีขนาดลำตัวเล็กพอๆกับนกยูงในปัจจุบัน ก็ได้ถูกตีพิมพ์ในวารสารวิชาการ Communications Biology ฟอสซิลของ Caudipteryx ตัวนี้มาจากมณฑลเหลียวหนิง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศจีน ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสมบูรณ์ของฟอสซิล จากการถูกกลบฝังด้วยหินภูเขาไฟ และไม่น่าเชื่อเลยว่า การกลบฝังเช่นนี้ จะช่วยรักษาความสมบูรณ์ของซากได้ถึงในระดับเซลล์เลยทีเดียว สำหรับขั้นตอนการวิจัย ทีมวิจัยได้สกัดชิ้นกระดูกอ่อน บริเวณข้อต่อของโคนขาขวา หรือกระดูกฟีเมอร์ เอามาทำให้บาง และแบ่งออกเป็น สาม ชิ้นตัวอย่าง เพื่อนำเข้าไปทดสอบกับกระบวนการทางเคมี สาม วิธีที่แตกต่างกัน เพื่อหาว่าแต่ละวิธีสามารถให้ผลการศึกษาอย่างไรกันบ้าง ตัวอย่างแรก ถูกนำไปศึกษาด้วยกล้องจุลทรรศน์ เอส อี เอ็ม และ อี ดี เอส ตัวอย่างที่สอง ถูกนำไปละลายในกรดเอทิลีนไดอะมีนเตตราอะซิติก ทั้งหมด สิบสอง วัน แล้วนำไปศึกษาบนแผ่นบางพาราฟิน และสุดท้ายแผ่นที่สาม ถูกนำไปแช่ในเรซิน และทำให้เป็นแผ่นบาง เพื่อศึกษาในกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน ที อี เอ็ม และ สเต็ม Analysis พวกเขาพบว่าเนื้อเยื่อเหล่านี้ได้ผ่านกระบวนการทำให้กลายเป็นแร่ซิลิก้า หรือกระบวนการ silification มาแล้ว ซึ่งองค์ประกอบหลักๆ เป็นแร่ในกลุ่มอะลูมิโนซิลิเกตครับ พวกนี้เป็นแร่ที่มีองค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นอลูมิเนียม ซิลิเกต และออกซิเจน ซึ่งมักพบอยู่ร่วมกันกับหินที่มีอุณหภูมิสูง สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมของโขดหินที่ Caudipteryx อาศัยอยู่ ที่มีการปะทุของภูเขาไฟขึ้นเป็นระยะระยะ ทำให้ชั้นหินของโขดหินยี่เซียน เป็นชั้นของหินตะกอนสลับกับชั้นของหินภูเขาไฟ จึงสามารถตีความได้ว่าภายหลังการตายของไดโนเสาร์ตัวนี้ มันก็ถูกเถ้าภูเขาไฟกลบทับในเวลาไม่นาน ทำให้เซลล์ที่พบยังอยู่ในสภาพพอศึกษาได้ แม้จะมีบางส่วนได้เสียหายไปแล้ว จากการแทนที่ด้วยแร่ต่างๆ เช่นแร่เหล็ก และแร่ซิลิเกต จนเสียสภาพไปแล้วก็ตาม สำหรับในแผ่นแรก ที่ได้เตรียมตัวอย่างสำหรับกล้อง เอส อี เอ็ม และ อี ดี เอส ทีมนักวิจัยพบว่าชิ้นตัวอย่างนี้ ถูกแทนที่ด้วยแร่จำนวนมาก เช่นแร่เหล็กที่เข้าไปแทนที่ภายในโครงสร้างของกระดูกอ่อนอีกด้วย แต่หากเพิ่มกำลังขยาย จะสามารถเห็นรูปร่างเซลล์กลมๆของกระดูกอ่อนได้ แต่ไม่แสดงลักษณะภายในชัดเจนนัก และในตัวอย่างที่สองที่ได้ถูกศึกษาบนแผ่นพาราฟิน ตัวนี้เราจะสามารถเห็นโครงสร้างของเซลล์ได้ชัดเจนมากขึ้น โดยสามารถเห็นเยื่อหุ้มเซลล์ได้แล้ว และยังเห็นถึงลักษณะของเซลล์ถึงสามแบบ คือแบบโปร่งใส แบบเรียบ และแบบเป็นรูพรุน ซึ่งทั้งหมดนี้ถูกแทนที่ด้วยแร่ซิลิก้าแล้วทั้งสิ้น และเซลล์อีกประเภทที่มีสีน้ำตาล ซึ่งคาดว่าอาจถูกแทนที่ด้วยแร่เหล็กครับ เพื่อศึกษาให้ลึกยิ่งขึ้นกว่าเดิม นักวิจัยได้นำแผ่นบางแผ่นนี้ไปแช่ในฮีมาท็อกซิลิน และอีโอซิน โดยสารฮีมาท็อกซิลินจะย้อมสีติดเซลล์ที่มีความเป็นกรด เช่นนิวเคลียส จะได้ออกมาเป็นสีม่วง และสารอีโอซิน จะย้อมติดเซลล์ที่มีความเป็นเบส เช่นบริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ จะได้ออกมาเป็นสีชมพู ผลที่ได้นั้น เซลล์ของ Caudipteryx ยังคงมีปฏิกิริยาต่อสารเคมีทั้งสอง โดยเราจะสามารถสังเกตเห็นนิวเคลียสสีม่วง และไซโตพลาซึมสีชมพู เมื่อนักวิจัยนำไปเทียบกับเซลล์ไก่ในปัจจุบันที่ย้อมสีเหมือนกัน เราจึงสามารถเห็นความเหมือนกันอย่างน่าเหลือเชื่อของสัตว์สองชนิดนี้ เพราะแม้ว่าเซลล์จะถูกแทนที่ด้วยแร่ไปแล้ว แต่สารพันธุกรรมบางอย่างยังคงหลงเหลืออยู่ จึงสามารถย้อมสีติดได้นั่นเอง เราจะเห็นไปถึงเยื่อหุ้มเซลล์และนิวเคลียสของ Caudipteryx ที่มีรูปร่างคล้ายกับของไก่อย่างน่าเหลือเชื่อ นอกจากนี้นะครับ เซลล์ที่พบนั้นยังมีทั้งที่ยังแข็งแรง และมีเซลล์ที่อ่อนแอปนอยู่ด้วยกัน ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีเซลล์บางส่วนที่กำลังจะตายก่อนที่สัตว์ตัวนี้จะถึงวาระสุดท้ายแล้วซะอีก และในตัวอย่างที่สาม นักวิจัยคาดหวังว่าจะนำไปเข้า ที อี เอ็ม Analysis ที่อาจเผยให้เห็นลักษณะของนิวเคลียสที่ชัดเจนกว่านี้ แต่ด้วยขนาดที่เล็กของชิ้นส่วนที่สกัดมาได้ นักวิจัยจึงสามารถสังเกตเห็นเพียงแค่เซลล์สองเซลล์ที่ถูกแทนที่ด้วยแร่เหล็กบริเวณเยื่อหุ้มเซลล์ไปแล้วเท่านั้น โดยไม่แสดงลักษณะเด่นมากนัก ผลการวิจัยนี้แสดงให้เห็นว่าแม้แต่ในฟอสซิลอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปี ก็ยังมีเซลล์ของไดโนเสาร์ที่ยังคงสภาพสมบูรณ์อยู่จริงๆ ซึ่งนักวิจัยยังได้ยืนยันอีกครับว่า กระบวนการทำให้กลายเป็นซิลิก้านี้ อาจมีผลช่วยให้สารพันธุกรรมบางอย่าง สามารถถูกเก็บรักษาไว้ได้ และปาฏิหาริย์ครั้งนี้ยังไม่จบที่น่าทึ่งไปกว่านั้น หนึ่งในเซลล์กระดูกอ่อนเหล่านี้ ได้แสดงลักษณะที่เหมือนจะเป็นเส้นใยของโครมาติน ถูกเก็บรักษาไว้ด้วยอีกครับ ซึ่งโครมาตินนะครับ ในเซลล์ของพวกยูคาริโอตหรือสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์เนี่ยจะมีสารพันธุกรรม คือ ดี เอ็น เอ อยู่รวมกันกับโปรตีนครับ พอพวกมันอยู่กันมากๆ จะมีการขดตัวเป็นเส้นใยโครมาตินนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือ ภายในเส้นใยโครมาตินเหล่านี้จะมี ดี เอ็น เอ หรือตัวกำหนดสารพันธุกรรมของ Caudipteryx ขดตัวเป็นส่วนประกอบอยู่ภายในนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีการค้นพบโครมาตินมาแล้ว ในเซลล์ของไดโนเสาร์กินพืชไฮปาโครซอรัส แต่ไม่เคยชัดเจนเท่ากับกรณีของ Caudipteryx ล่าสุดนี้ ดังนั้นนี่จึงเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่สายใยโครมาติน สามารถถูกเก็บรักษาไว้ได้ในฟอสซิลครับ โดยจะสังเกตเห็นเส้นใยสีดำๆในนิวเคลียสที่ย้อมติดสีม่วงของ Caudipteryx ครับ อย่างไรก็ตามทางทีมวิจัยได้ยืนยันว่าพวกเขายังต้องดำเนินการวิจัยต่อไป เพื่อให้ถึงจุดที่ไม่เคยมีใครทำได้มาก่อน นั่นคือการสกัด ดี เอ็น เอ ของไดโนเสาร์ออกมาลำดับใหม่ให้ได้สมบูรณ์นั่นเองครับ เพราะงานวิจัยนี้เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น จากความรู้ที่เรามี ณ ปัจจุบัน ดี เอ็น เอ ที่เคยถูกนำมาเรียงลำดับได้นั้น มีอายุเก่าแก่ที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเรียงลำดับมา มาจากฟอสซิลที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดเพียง หนึ่งจุดสอง ล้านปีเท่านั้นเอง แต่ ดี เอ็น เอ ของซากฟอสซิล Caudipteryx ตัวนี้ มีอายุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปี มากกว่า หนึ่งจุดสอง ล้านปีสถิติปัจจุบันอย่างมาก หรือแม้แต่กล้องจุลทรรศน์ตอนนี้ ก็ยังไม่สามารถสังเกตเห็นได้เลยว่ามี ดี เอ็น เอ จริงๆหลงเหลืออยู่หรือเปล่า เห็นได้เพียงแค่เส้นใยโครมาตินเท่านั้น แต่การค้นพบนี้ก็ได้แสดงให้เห็นว่าอย่างน้อยลักษณะทางพันธุกรรมบางอย่าง สามารถหลงเหลือมาได้ในรูปแบบของฟอสซิลครับ โดยไม่ได้ถูกเปลี่ยนแปลงให้กลายเป็นหินไปซะทั้งหมด และนักวิจัยยังกล่าวเสริมด้วยครับว่า การตีพิมพ์ครั้งนี้เป็นเพียงแค่การศึกษาเบื้องต้นเท่านั้น พวกเขายังต้องการการวิจัยที่ละเอียดยิ่งขึ้นไปกว่านี้ เพื่อที่จะเข้าใจ ดี เอ็น เอ ดึกดำบรรพ์มากขึ้น ตลอดจนวิธีการที่ธรรมชาติจะสามารถเก็บสารพันธุกรรมเหล่านี้ ให้คงอยู่มาถึงปัจจุบันได้อย่างไร และชีววิทยาของไดโนเสาร์มีขนนกตัวนี้จะเป็นอย่างไร เรายังคงต้องศึกษาเพิ่มเติมต่อไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องน่าทึ่งดึกดำบรรพ์ในวันนี้ ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกชอบ และอยากจะแบ่งปันเนื้อหาดึกดำบรรพ์เพิ่มเติม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และที่สำคัญ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง MR. DinoDigger นี้ด้วยนะครับ และอย่าลืมแวะเวียนไปที่เพจ Facebook MR. DinoDigger ด้วยนะครับ ทางเรามีสินค้าเล็กๆน้อยๆจากช่องนะครับ เป็นเสื้อยืดลายไดโนเสาร์นะครับ ซึ่งผมเป็นคนวาดเองทั้งหมดเลย รายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ inbox เข้าไปยังตัวเพจโดยตรงได้เลยนะครับ อย่าลืมมาสนับสนุนกันนะครับ และสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย